สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวของดาราเจ้าบทบาท ซึ่งในอดีตก็เป็นเป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็ติดนะคะ top สิบ ของฮ่องกงเกาะฮ่องกงนะคะ ประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งเ, เธอคนนี้นะคะได้รับบทเจ้าหมิ่นด้วยหรือว่าเตี่ยเมี่ยงนะคะ ในมังกรหยกภาคสองในเวอร์ชั่นที่เป็นปี สองพัน สองพันหนึ่ง อะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณ GiGi Lai หรือว่าคุณไล่จื่อเนี่ยก็คือเข้าวงการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นหวานก็น่าจะเป็นวุ้นอยู่สักที่หนึ่งค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ พอดีว่าโตมากับคุณปู่นะคะ คุณปู่ดู <laughs> ซีรีส์จีนหวานก็ดูค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณ GiGi Lai ก็จะเป็นผู้หญิงที่ที่เป็นเจ้าหมิ่นแล้วก็เตี่ยเมี่ยงที่สวยมากๆอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้เรื่องราวชีวิตของเธอเนี่ยมันก็ยิ่งกว่าละครอีกนะคะ วันนี้หวานก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดชีวิตของเธอให้กับคนที่ยังจำเธอได้แล้วก็รักเธอนะคะ ได้รู้ถึงการฝ่าฟัน ในหนทางของทั้งวงการบันเทิงแล้วก็ในชีวิตจริงของเธอนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ณตอนนี้นะคะ คือหวานเล่าได้เพราะว่าทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว แล้วก็คุณ GiGi Lai เองเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ รวมทั้งชีวิตการแต่งงานด้วยค่ะ ก็เหตุการณ์นะคะ ต้องเริ่มเล่าจากว่าเอ่อทำไมคุณ GiGi Lai ถึงเข้าวงการเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ยากจนนั่นเองค่ะ แล้วเธอก็เกิดในฮ่องกงนะคะ แล้วทีนี้ เหตุการณ์ที่มันมักจะเป็นข่าวข่าวก็คือเธอมักจะมักจะต้องผูกพันแล้วก็พัวพันกับคนในครอบครัวที่มีปัญหา เรียกว่าอะไรดีอะมีปัญหาทุกพลภาพอะค่ะ ก็คือมีความพิการนะคะ ไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าสำหรับเธอแล้วก็คุณแม่นะคะ ไม่มีค่ะ แต่ว่าเป็นคนอื่นๆในครอบครัวนะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่พี่ชายของคุณ GiGi Lai ก็ได้รับอุบัติเหตุนะคะ ก็ต้องแบบพิการตลอดชีพเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่ก็รักพี่ชายนะคะ ก็เลยทำให้ชีวิตของคุณ GiGi Lai เนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูแล้วก็รักษาพี่ชายในตอนนั้นก็คือมีราคาแพงมากๆเลยนะคะ ซึ่งซึ่งณจุดนั้นก็คือทำให้ คุณ GiGi Lai หรือคุณไล่จื่อเนี่ยก็ ก็คือมีปัญหาชีวิตไปเลยเอาง่ายๆเพราะมันกระทบหมดนะคะแล้วก็ได้มาแต่ความโชคดีมีค่ะเพราะว่าได้มาพบกับสามีคนปัจจุบันของเธอนะคะก็คือคุณหมาติ่งเฉียงซึ่งก็เป็น billionaire นะคะของเกาะฮ่องกงนั่นเองก็ได้มาช่วยให้เธอเนี่ยผ่านความยากลำบากจากจุดนั้นไปได้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเธอก็ตรงนั้นนะคะตอนที่เกิดเรื่องก็คือจะล้มลงแล้วนั่นเองแล้วต่อมานะคะเธอก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับคุณหมาติ่งเฉียนนี่แหละค่ะแล้วก็เลิกอาชีพการแสดงไป ยี่สิบ ปีนะคะเพื่อที่จะไปรับช่วงต่อธุรกิจของพี่ชายของเธอที่ยังคงพิการอยู่นั่นเองค่ะซึ่งพี่ชายได้มีกิจการของเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะคุณกิกิไล่ก็ดำเนินกิจการนี้ได้อย่างเจริญรุ่งเรืองจริงๆแล้วก็ดารานะคะไม่ว่าหญิงหรือชายทั้งเกาะฮ่องกงเนี่ยถ้าถ้าจะทำศัลยกรรมหรือดูแลผิวพรรณก็ต้องใช้บริการนะคะก็คลินิกของเธอนี่เองของคุณกิกิไล่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคุณกิกิไล่เดี๋ยวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะชีวิตของเธอเนี่ยก็คือเธออยู่เพื่อคนอื่นในครอบครัวมาโดยตลอดนั่นเองนะคะคุณไล่จื่อเนี่ยเกิดมานะคะก็คือก็คือรู้ความแล้วก็คือรู้ว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคหูหนวกแล้วก็ทุพพลภาพมาด้วยนะคะก็ทำให้ทำให้ครอบครัวของคุณพ่อเนี่ยก็มีคุณพ่อเนี่ยที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของคนในครอบครัวดังนั้นนะคะเธอก็เลยต้องแยกบ้านออกมาค่ะก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ก็มาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกนะคะลูกตัวเองเป็นลูกใช่ไหมคะก็ต้องมาด้วยดังนั้นก็มาใช้ชีวิตที่ยากจนค่ะแล้วเพื่อที่จะลดภาระของครอบครัวนะคะคุณกิกิไล่ในตอนเด็กนั้นก็คือก็คือทำงานทำงานตั้งแต่ช่วงเด็กเลยแล้วก็มีกับพี่ชายสองคนนะคะมีพี่ชายของเธอก็ไปโรงเรียนค่ะเพราะว่าเป็นครอบครัวคนจีนเนาะคนจีนเขาก็ส่งแต่ลูกชายไปเรียนนะคะแต่เช้าตู่เลยแล้วก็ความหวังความหวังก็คืออยู่ที่พี่ชายนั่นเองส่วนน้องสาวนะคะซึ่งเป็นลูกสาวนี่ก็ต้องช่วยคุณแม่นะคะแล้วก็ต้องคอยดูแลคุณพ่อที่มีความผิดปกติทางทางหูแล้วก็มีความทุกขลภาพนั่นเองค่ะทีนี้นะคะตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีเนี่ยเธอก็แบบพอได้เห็นประกาศว่ามีการมองหา เอ็กซ์ตร้า นะคะที่เป็นดารานักแสดงที่ต้องไปเดินผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ย คุณกิกิไล่เธอก็เลยไปสมัครนั่นเองนะคะในช่วงของวันหยุดฤดูร้อนซึ่งเธอก็ยังเรียนอยู่ด้วยนะคะแต่ก็ได้รับเงินเดือนแล้วเป็นแบบว่ามีเงินมีเงินเข้ามาเป็นสามร้อยหยวนต่อวันนะคะก็เป็นรางวัลที่แบบเธอดีใจมากๆเลยสำหรับการทำงานเป็นเอ็กซ์ตร้าเดินผ่านกล้องไปกล้องมาแต่ว่าก็ช่วงวันหยุดก็ทำงานทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเธอจึงขยันมากๆเลยนะคะแล้วก็คอยถามคนในกองว่าเออมีงานเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้เธอ อยากที่จะไปทำทุกๆวันเลยนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือครอบครัวค่ะ จากนั้นนะคะ พอเธอมีแววก็คือเป็น เอ็กซ์ตร้า อยู่ปีหนึ่ง พออายุ สิบห้า ขึ้น สิบหก ก็คือมีความสวยงาม ก็คนก็เห็นว่ามีความสวยนะคะ ก็หลังจากเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วเนี่ย ตอนแรกเธอยังไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพค่ะ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยยังไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ทักษะการแสดงได้นะคะ ดังนั้นก็จึงต้องแบบ ต้องแบบพอได้โอกาสที่ผู้กำกับอ่ะมาแสดงบทมากขึ้นคือมีบทพูดแล้วนะคะ หลังจากที่เดินผ่านกล้องอะไรอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ถูกผู้กำกับดุแล้วดุอีกดุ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 ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเธอไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยค่ะ ที่จะมาแสดงบทบาทละครนะคะ แต่ด้วยความที่เออหน้าตาพอไปได้นะคะ ตอนนั้นตอนนั้นผู้กำกับก็เลยบอกว่าอ่ะมาเล่นบทนี้ แต่ว่าเธอเล่นไม่ได้ เธอก็โดนดุตลอด แล้วก็เธอบอกว่าก็คือต้องทนทุกข์ทรมานกับบทละครนะคะ แล้วก็ได้รับแต่บทบาทสนับสนุนทั่วไปเรื่อยๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเธอเป็นนักสู้นะคะ เธอก็บอกว่าเธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ตรงนั้น ดังนั้นเธอก็มีการฝึกซ้อมละที่บ้านนะคะ เป็นการเพิ่มเพิ่มอารมณ์ของตัวเองค่ะ ฝึกทุกๆอารมณ์เลยนะคะ ของตัวแสดง เธอบอกเธอฝึกทุกๆอารมณ์จริงๆค่ะ ไม่แล้วก็มีการฝึกเพิ่มเติมคือการฝึกเต้นนะคะ แล้วก็การแสดงละครจีนจะต้องรู้ทักษะของการกระโดด ของการมีวิทยายุทธใช่ไหมคะ เธอก็บอกว่าเธอก็กระโดดที่บ้านเช่นเดียวกันในเวลาที่ว่างค่ะ คุณกิกิไล่นะคะ เธอเข้าวงการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วล่ะ เข้ามาเป็นเอ็กซ์ตร้าของภาพยนตร์ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แสดงมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งนะคะ ใช้เวลานานเช่นเดียวกันกว่าคนจะจดจำเธอได้ค่ะ ผลงานที่คนจดจำเธอได้ก็คือเรื่องนี้แหละนะคะ มังกรหยกสอง ซึ่งเป็นผลงานนิยายที่โด่งดังของคุณกิมยงนั่นเอง แล้วก็ที่เกาะฮ่องกงที่เธออยู่นะคะ คือเขานิยมมากๆเลย คือเอาผลงานของคุณกิมยงมารีนะคะ สร้างใหม่สร้างใหม่แล้วเธอก็ในที่สุดค่ะ คนจำเธอได้แล้วเธอก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ สำหรับบทของเจ้าหมิ่นหรือว่าเตี่ยเมี่ยงในเวอร์ชันนี้ค่ะ ก็ดีใจกับเธอด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คือเธอมีชื่อเสียงขึ้นมา แล้วก็พอปี สองพันสี่ นะคะ เธอก็ได้แสดงละครเป็นละครต่อสู้แทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ รับบทเป็นจินจือยี่ แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยค่ะ ที วี บี Favorite Actress Award นะคะ สำหรับเรื่องนี้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในอาชีพของเธอแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือเธอได้พิสูจน์นะคะ ให้ครอบครัวก็คือให้พ่อแม่ของเธอเห็นแล้วว่าเออเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงก็จริง แต่เธอก็ไม่ใช่เป็นแค่ดอกไม้ที่เสียบอยู่ในแจกันนะ เธอดูแลครอบครัวได้ค่ะ ทีนี้นะคะ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยความที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ชีวิตรักของเธอก็ไม่เคยว่างเช่นเดียวกันนะคะ ตอนแรกก็คือได้พบกับ ตอนตอนที่โตเป็นสาวแล้วนะคะก็นับเป็นแฟนคนแรกก็คือเป็นราชาที่เป็นราชาการ์ตูนค่ะคุณหวงอี้หลางนะคะแต่ว่าท่านนี้ก็คือมีความแก่กว่าตัวเธอประมาณ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตอนนั้นก็คือเธออายุแค่ สิบหก เองนะคะ กำลังเป็นสาวขึ้นมากำลังสวยเลยค่ะ ก็คบกับคุณหวงอี้หลางคนนี้อยู่นะคะ คุณหวงอี้หลางคนนี้คือเขาเพิ่งจะหย่าร้างกับภรรยามาไม่นานนี้ค่ะ แล้วก็มาคบกับคุณกิกิไล่นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นความรักในช่วงที่เขากำลังปรับเปลี่ยนหัวใจตัวเองอยู่ประมาณนี้สำหรับตัวผู้ชายนะคะ ส่วนสำหรับคุณกิกิไล่นั้นก็เป็นความรักของสาวคนหนึ่งที่มีเหมือนผู้ใหญ่มาคอยดูแลนะคะ ก็เป็นผู้นำของเธอได้ แล้วก็คือคุณหวงอี้หลางก็คอยสอนเธอในหลายๆเรื่องไง เพราะเขาโตกว่าตั้ง ยี่สิบสาม ปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในในวันเกิดนะคะ ปีที่ สิบเจ็ด ของเธอเนี่ยก็คือเขาได้จัดงานเฉลิมฉลองเลี้ยงสุดหรูให้กับกิกิไล่ด้วยนะคะ ที่โรงแรมแชงกรีล่าค่ะแต่ว่าหลังจากวันเกิดไปไม่นานนะคะ ทั้งสองก็มีข่าวดังไปทั่วเกาะฮ่องกงว่าเลิกกัน เหตุผลก็คือคุณหวงอี้หลางนั้นนะคะ ได้กลับไปคืนดีกับอดีตภรรยาของเขาที่เพิ่งหย่ากันมานั่นเองค่ะ ก็คือไปรวมตัวอยู่เป็นครอบครัวผัวเมียกันอีกนะคะสำหรับคุณหวงอี้หลางแล้วก็อดีตภรรยาก็เลยทำให้คนที่โดนเทก็กลายเป็นคุณกิกิไล่ไปนะคะ เธอก็เศร้าใจค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณหวงอี้หลางเห็นเธอเป็นของเล่นเท่านั้นนะคะ ต่อมาไม่นานค่ะ เธอก็มี แฟนคนใหม่นะคะ เรียกว่าเป็นราชาแห่งราชาแห่งวายของเกาะฮ่องกงนะคะ คุณฉายจือหมิง ก็ท่านคนนี้ก็ผ่านเรื่องราวอื้อฉาวมามากมายนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคือเป็นในแนวของปาปารัสซี่ชอบไปจับภาพได้ระหว่างคุณกิกิไล่กับคุณเนี้ยคุณคนเนี้ยคุณชายเนี่ยนะคะ แบบไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็ทานอาหารด้วยกัน แล้วก็คือเวลาไปบาร์หรืออะไรงี้ก็มีพฤติกรรมที่มีความสนิทสนมกันมาก ก็เป็นข่าวกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ คือความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องประกาศออกมาเลยอย่างอย่างจริงจังมันก็ถึงการสิ้นสุดซะก่อนค่ะ ก็ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะก็โดนเทไปอีก เออ เธอเป็นคุณกิกิไล่เป็นคนที่โดนผู้ชายเทนะคะก็ชีวิตของคนทุกคนมันก็ไม่ราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะชีวิตรักของเธอเช่นกันค่ะ แต่ว่าคุณกิกิไล่เธออายุน้อยนะคะ เอาง่ายๆค่ะ สมัยก่อนเนาะ ต่อมานะคะ ในปี สองพันห้า เนี่ย ก็คือคุณกิกิไล่นะคะ คือด้วยความที่ที่เธออกหัก เธอก็เลยอ่าตอนนั้นช่วงนั้นมีเงินแล้ว เธอก็เลยหลบนะคะ หลบใช้คำว่าไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วจากนั้นนะคะหลังจากที่เธอกลับมาเนี่ยก็กลับมาเพราะว่าจะมาฉลองการเปิดคลินิกความงามธุรกิจผิวพรรณของพี่ชายนั่นเองค่ะแต่ว่านะคะคือพี่ชายโชคร้ายจริงๆคือหลังจากวันเปิดงานเปิดคลินิกไปไม่นานพี่ชายก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะแล้วก็ตกอยู่ในอาการโคม่าค่ะซึ่งแพทย์ก็บอกว่าเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะฟื้นตื่นขึ้นมาอีกนะคะเอ่อเธอก็เลยผิดหวังก็คือแบบเสียใจแล้วก็สงสารพี่ชายเป็นอย่างมากเลยค่ะแต่เธอก็ไม่ทิ้งพี่ชายนะคะก็คือเอ่อบอกคุณหมอว่าดูแลดีที่สุดให้ให้พี่ชายยังคือคือถ้ายังหายใจอยู่ก็ให้อยู่ตรงนั้นแหละนะคะก็เป็นความรักของน้องสาวที่มีต่อพี่ชายนะคะทีนี้ด้วยความที่กิจการของพี่ชายก็เปิดมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมีหนี้สินที่ค้างอยู่เธอก็อยากจะรักษามันไว้เพราะเธอก็มีความรู้สึกว่าไม่แน่ในอนาคตพี่ชายนะคะอาจจะฟื้นขึ้นมาค่ะแล้วก็ช่วงเวลาที่เป็นภาวะวิกฤตนี้เองนะคะคือเธอจะต้องทั้งดูแลพี่ชายแล้วก็ทั้งมาโปรโมทดูแลรักษาธุรกิจของพี่ชายเอาไว้ให้ได้นะคะเธอออกมาจากวงการบันเทิงแล้วเพราะว่าเวลามันก็ไม่เหมาะสมแล้วเธอก็คือรายได้ตอนนี้ก็คือมาจากธุรกิจของพี่ชายนั่นเองนะคะซึ่งความยากลำบากนี้นะคะได้มีคุณหมาหมาติ่งเซียงค่ะก็ได้เข้ามาเงียบๆนะคะเข้ามาในชีวิตของเธออย่างเงียบๆพร้อมกับให้ความช่วยเหลือเลยนะคะซึ่งคุณหมาติ่งเชียงเนี่ยเป็นบุตรชายของคุณหมาซือหรูผู้ก่อตั้ง Oriental Dairy ของฮ่องกงนะคะก็รวยมากเรียกได้ว่าเป็น billionaire ค่ะนี้เนื่องจากว่าคุณหมาติ่งเฉียงนะคะเขาก็มีความเอ่อเรียกว่าอะไรดีความทุกพลภาพเช่นกันที่ขาคือขาไม่มีแรงนะคะถ้าเป็นภาษาแบบที่คนไทยเราเรียกกันก็คือเหมือนเป็นง่อยอะค่ะก็คือไม่มีแรงเนาะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวนะคะก็เลยทำให้แบบอืมเธอก็คือคบกันเป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วในที่สุดนะคะหลังจากที่ประมาณ สองถึงสาม ปีนั้นก็คุณกิกิไลก็ยอมรับในตัวของหมาติ่งเฉียงแล้วก็แบบว่ามอบนะคะยินดีที่จะมอบช่วงครึ่งชีวิต ของเธอที่เหลือเนี่ยแหละก็คือคืออยู่ด้วยกันทั้งสองคนก็เลยทั้งสองคนก็ประกาศแต่งงานกันให้โลกรู้ไปเลยนะคะก็ยินดีกับเธอด้วยค่ะแต่แต่งมานานแล้วนะเข้าปีที่สิบห้าแล้วนะคะก็อยู่กันมาอย่างดีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็มีเสียงซุบซิบนินทาขาเมานะคะในวงการบันเทิงว่าอ๋อที่คุณกิกิไล่แต่งงานกับแบบ เศรษฐีก็จริงแต่ว่าเศรษฐีที่มีปัญหาแบบนี้นะคะคือมีปัญหาเรื่องของการของขาของการเดินอะไรแบบนี้ก็เพราะว่า เป็นเศรษฐีไงแล้วก็เข้ามาช่วยพี่ชายของของคุณกิกิไล่อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ผ่านมา หลายปีแล้วก็คือเข้าปีที่สิบห้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณกิกิไล่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเธอดูแลแล้วก็ปฏิบัตินะคะคุณหมาติ่งเชียงอย่างดีมากๆแล้วเธอก็ดูแลนะคะดูแลธุรกิจของพี่ชายได้อย่างดีคือเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเธอดูแลทุกคนแล้วสายตานะคะเวลาที่เธออยู่กับคุณหมาติ่งเซียงแล้วก็เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยสายตาจะบ่งบอกถึงความไว้วางใจแล้วก็ความรักที่ทั้งคู่มีให้กันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้แต่งงานกับมหาเศรษฐีคุณหมาติ่งเชียงด้วยความแบบว่าเห็นแก่เงินอย่างเดียวอย่างที่คนเขาชอบเมาเมากันนะคะโอ้โหค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ที่คงจะไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยเอาง่ายๆเพราะว่าเพราะว่าพี่ชายเกิดความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะเกิดอุบัติเหตุมาตั้งแต่เธออายุเข้าแบบว่าเลขหนึ่งเองนะคะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าก็คือระดับสิบนั่นเองสิบ สิบห้าอะไรอย่างนี้สิบสี่ สิบห้านะคะเธอก็ต้องช่วยดูแลครอบครัวแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกดาราอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วพวกเราก็ไม่ได้เห็นเธอบนหน้าจออีกเลยเพราะว่าเธอก็ต้องไปดูแลครอบครัวแล้วแต่ว่าเธอยังออกงานสังคมอยู่นะคะก็มีความเป็นซีแรปของของฮ่องกงของเกาะฮ่องกงอยู่ค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของคุณกิกิไล่หรือคุณไล่จื่อถ้าที่ประเทศจีนนะคะบางท่านก็เรียกคุณไล่จื่อว่าคุณหลี่จื่อนะคะก็ก็คนคนเดียวกันแต่ว่าอาจจะด้วยด้วยความเพี้ยนของสำเนียงนะคะ <laughs> สำเนียงการพูดส่วนเราก็รู้จักเธอส่วนใหญ่แล้วจะรู้จักในนามของคุณกิกินะคะคุณกิกิไล่นั่นเองค่ะก็หวังว่าทุกท่านนะคะก็คงยินดีไปกับชีวิตของเธอด้วยแล้วก็ สามารถที่จะรื้อฟื้นนะคะถ้าอยากคิดถึงเธอก็สามารถที่จะไปดูผลงานของเธอได้โอ้โหยาวมากค่ะทั้งภาพยนตร์นะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมาแล้วก็ สำหรับละครนะคะเธอก็เล่นมายาวมากเลยค่ะยาวจริงๆนะคะสามารถที่จะไปหาดูได้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ